Peacock mantis shrimp หากใครได้ยินชื่อหลายคนอาจสงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่ ระหว่างนกยูงตั๊กแตนหรือว่ากุ้งที่มีอยู่ในชื่อเดียวกัน และแท้ที่จริงแล้วเจ้าของชื่อประหลาดนี้นั่นก็คือ เจ้ากั้งตั๊กแตนเจ็ดสี ที่มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Odontodactylus coeruleus ที่ชอบอาศัยอยู่ตามแนวหรือนอกเขตปะการัง และนอกจากสีสันที่สวยสะดุดตา เจ้ากั้งตั๊กแตนเจ็ดสี พวกมันจึงเป็นสัตว์ที่มาพร้อมกับพลังหมัดที่หนักหน่วงที่สุดในโลก เมื่อเทียบกับน้ำหนักตัว เรียกได้ว่ามันคือวันพันแมนในโลกของความเป็นจริง ซึ่งมันมีแรงต่อยมากถึง หนึ่งพัน เท่า เมื่อเทียบกับน้ำหนักตัว เปรียบเทียบง่ายๆ หากคุณมีน้ำหนักตัวเพียง ห้าสิบ กิโลกรัม แต่สามารถออกหมัดที่มีน้ำหนักมากถึง ห้าสิบ ตัน โดยหมัดที่ต่อยออกมานั้น มีความเร็วสูงถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากแรงต่อยอันทรงพลังแล้ว ความน่ากลัวอีกอย่างหนึ่งของหมัดนี้นั่นก็คือ พวกมันสามารถสร้างฟองคลื่นกระแทกจากหมัด ที่แผ่คลื่นความร้อนมากพอที่จะทำลายพื้นผิววัสดุทุกชนิด และมากพอที่จะทำให้เหยื่อผู้โชคร้ายนั้น สลบหรือตายได้ และที่สำคัญที่สุด พวกมันสามารถชกเหยื่อได้มากถึง ห้าหมื่น ครั้ง โดยที่การชกของมันไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใด และการชกซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง จะทำให้น้ำที่อยู่รอบๆเหยื่อนั้น เดือดจนเป็นฟอง และก็ค่อยต้มพวกมันอย่างรวดเร็ว นับว่าเป็นเรื่องที่น่าทึ่งสำหรับผู้ล่าตัวเล็กๆ อย่างกั้งตั๊กแตนเจ็ดสี